الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه من السماوات ومن الأرض ومن ما شاء من شيء بعد سبحانه سبحانه نحمده ونشكره ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله جاءنا برسالة ربه وأدى الأمانة ونصح أمة وكان نبيا مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله وسلم ذلكم النبي الأمين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى سنته إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم معاشر المؤمنين اتقوا الله اتقوا الله พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นขอให้ พวกเราทั้งหลาย จงมีความ ตักวา พึงมีความสำรวมตน มีความสังวร มีความเกรงกลัวต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการตักวา ในนิยามของนักวิชาการ ก็คืออันอิมติซาลุนอาวามิร วัจตินาบุนนาวาฮี ก็คือต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงบัญญัติใช้ และต้องละทิ้ง ละวางในสิ่งที่อัลลอฮ์ ได้ทรงห้าม การตักวาถือว่าเป็น เกราะกำแพงคุ้มกัน ให้แก่ตัวของพวกเรา ให้แก่ครอบครัว ให้แก่สังคม ดังนั้นการตักวา ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ และก็เป็นหนึ่ง ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ความสำคัญ และได้เชื่อมโยง การตักวา การอีหม่าน และก็การปฏิบัติ ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ได้เชื่อมโยงไว้อย่างน่าสนใจ ดังนั้น การตักวาจึงเป็นสิ่งที่ เราทั้งหลายนั้นจะต้องยึดโยง ผูกกับเราอยู่ตลอดเวลา เพราะตักวามันคือสิ่งที่เราจะต้อง ตระหนักสิ่งที่เราจะต้อง สังวรตัวอยู่เสมอว่า เราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เราจะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ ได้บัญญัติใช้ และจะต้องละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากที่ ท่านได้กลับจากฮัจญะตุลวะดา ในฮิจเราะห์ศักราชที่10ท่านนบี กลับจากนครมักกะห์เสร็จสิ้นจากพิธีฮัจญ์แล้วเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ส่ง ซอฮาบะห์ของท่านคนหนึ่งชื่อว่ามูอาซอิบนุญะบัล ไปเมืองเยเมนเพื่อต้องการที่จะ เผยแผ่อิสลามที่เมืองเยเมน ก่อนที่ ท่านมูอาซจะออกเดินทางจากนครมะดีนะห์ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่เมืองเยเมนเนี่ย ท่านนบีได้ สั่งเสีย ให้แก่มูอาซเป็น ปฐมบท ในเรื่องของการสั่งเสีย ท่านนบีบอกว่ายามูอาซ อิตตะกิลลาฮัยซุมากุนตะ โอ้มูอาซเอ๋ย เมื่อเจ้าไปถึง เมืองเยเมน เจ้าก็จงประกาศ ให้ผู้คนนั้น มีความ เกรงกลัวมีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้น คำสอนซึ่งเป็นวาซียะห์ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แก่ท่าน มูอาซบินญะบัล จึงมีคุณค่าที่สำคัญ ที่ท่านมูอาซอิบนุญะบัลจึงได้ผูก คำว่า ตักวาที่รอซูลุลลอฮ์นั้นได้มอบให้แก่ท่านเมื่อเดินมุ่งหน้าไปสู่เมืองเยเมน ได้โอบกอดรัดไว้ในหัวใจของท่าน ท่านก็จะต้องตระหนักอยู่เสมอ ว่านี่คือเป็น มรดกชิ้นสำคัญที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สั่งเสียก่อนที่จะออกเดินทางไปเมืองเยเมน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ วันนี้ สิ่งที่ อยากจะ บอกกับพวกเรา ในหัวข้อที่มีความกระชับก็คือ ในเรื่องของเวลาแห่งชีวิตของเรา เวลาแห่งชีวิตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะมนุษย์ทุกคนที่อยู่บน พื้นปฐพีแห่งนี้เนี่ย ทุกคนมีเวลาเหมือนกัน มีเวลาเท่ากัน แต่ทุกคนจะใช้เวลาเนี่ย ให้เกิดประโยชน์ แก่ตัวเอง หน้าที่ต่อตัวเองต่ออัลลอฮ์ต่อพระผู้เป็นเจ้านั้นอยู่ที่แต่ละคนจะบริหารจัดการเวลาอย่างไร ดังนั้น ก่อนลมหายใจสุดท้ายของเราจะมาถึง ชีวิตของเราที่เหลืออยู่ ชีวิตที่เราใช้มา40 ปี 50 ปี หรือ 60 ปี กับระยะทางแห่งชีวิตที่เหลือเราอยู่เนี่ย คงอีกไม่นาน ดังนั้นเมื่อเราอยู่ใน โลกดุนยา สิ่งที่ ทุกบนมิมบัร ทุกสถานที่ในโลกนี้เนี่ย เมื่อขึ้นมิมบัรแล้วก็จะให้ทุกคนบอกว่าจงตักวาต่ออัลลอฮ์ จงมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ คำว่าเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้แปลว่า ให้เราเลิกในกิจการในภารกิจของเราไม่ใช่ แต่ที่ทุกบนมิมบัรได้กล่าวย้ำเตือนทุกที่เนี่ย เพื่อต้องการให้เราเตรียมตัว เตรียมความพร้อม ที่เราจะต้องอัลริฮละตุอิลันอาคิเราะห์ เพื่อที่จะเดินทางไปสู่โลกอาคิเราะห์ ดังนั้นในชีวิตของเราที่เหลืออยู่เนี่ย เราได้ตักตวงเก็บเกี่ยวความดี และ ในมิติต่อไปที่เราจะต้องไปก็คือ ในบารซัก ในชีวิตหลังม่านดิน ชีวิตหลังม่านดินเนี่ย เป็นชีวิตที่เราจะต้องรอคอย เพื่อที่จะได้รับการ ลงโทษ หรือผ่อนปลนอะไรก่อนที่จะไปสู่โลกอาคิเราะห์ ดังนั้น พี่น้องทั้งหลายครับ ขอให้เราเนี่ย จงใช้เวลาของเราที่เหลืออยู่ สอดคล้องกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่ง ซึ่งในหะดีษบทนี้เนี่ย ได้กล่าวถึงบอกว่าอิกตะนิมคอมซันกับละคอมซิน ท่านทั้งหลายจงฉกฉวย โอกาสก่อนที่อีก5โอกาส จะมาถึงพวกท่าน หนึ่งในนั้นก็คือ ท่านนบีบอกว่าวะฮายาตะกะกับละเมาติกะ ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านจง พยายามที่จะแสวง ตะเตรียม ความดี ที่จะเดินทาง ต่อไป นอกเหนือจากนั้นเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพยายามต้องการที่จะกำชับ ให้กับพวกเราทั้งหลายเนี่ย ในเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด ในเรื่องที่ใกล้ตัวและเราก็ปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอ นั่นก็คือในเรื่องของการละหมาด ท่านพี่น้องครับ ในหะดีษของท่านนบีเราก็พบว่าสิ่งแรก ที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ก็คือในเรื่องของการละหมาด และนอกเหนือจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้สอนกับ บรรดาอุมมะห์ของท่านเนี่ย ให้มีความตระหนักในเรื่องของ การละหมาด เพราะท่านนบีได้บอก ท่านมีความห่วงใยต่อประชากรของท่าน จนกระทั่งท่านนบีได้กล่าวว่าซัลลี ศอลาตามุวัดดิอิน ฟะอินนะกะลาตัดรีละอัลละกะลายุซัลลีบะดะฮะ ท่านนบีบอกว่า ท่านทั้งหลาย ท่านจงละหมาด ท่านจงละหมาด เหมือนกับผู้ที่จะจากลาครั้งสุดท้าย วันนี้เรามาละหมาดวันศุกร์ อาจจะเป็นวันศุกร์สุดท้ายของเรา ถ้าเราทุกคนมีความสำนึกและมีความสำเนียกอยู่ตลอดเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าการละหมาดแต่ละเวลาแต่ละวักตูเนี่ย ท่านนบีบอกว่าจงละหมาด เหมือนกับผู้ที่จะจากลาครั้งสุดท้าย เพราะท่านไม่รู้หรอกว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ย ท่านจะมีโอกาสละหมาดอีกหรือไม่ ท่านจง ละหมาด ในหะดีษบทนี้เนี่ย ที่ท่านนบีบอกไว้อย่างนี้เนี่ย เพราะท่านนบี ต้องการที่จะ ให้เราทุกคนเนี่ย ได้ละหมาดมีความใส่ใจ ในเรื่องของการละหมาดจนกระทั่งมีบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ได้พร่ำขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเมื่อท่านนบีได้พูดว่า ละหมาดของฉันในวันนี้ ละหมาดวันศุกร์ของฉันในวันนี้ นั่นคือเป็นละหมาดสุดท้ายของฉัน ทำไมอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เราละหมาดเนี่ย สิ่งใดที่อาจจะเป็น สุดท้ายของเรานี่ก่อนที่เราจะจากลาไปเนี่ย เราก็จะทำด้วยความประณีต ไม่เผลอเรอ จนบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาอัครสาวกเนี่ย ต่างได้พร่ำขอดุอาว่า อัลลอฮุมมะญะอันศอลาติฮาซิฮิศอลาตะมุวัดดิอิน ลาศอลาตะกอฟิลิน วะจะอันคอติมอามาลีริฎอกะวันญันนะห์ โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงให้การละหมาดของฉันครั้งนี้เนี่ย เป็นการละหมาดสุดท้ายสำหรับฉัน ไม่ใช่ ของผู้ที่หลงลืม และไม่ใช่การกระทำและไม่ใช่การกระทำครั้งสุดท้ายของฉัน และนี่คือสิ่งที่พระองค์ ทรงพอพระทัย สิ่งที่นบีได้สิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ได้กล่าวดุอาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะขอกับอัลลอฮ์บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์เนี่ย ได้ให้การละหมาดของฉันเนี่ย ประหนึ่งเป็นละหมาดสุดท้ายของฉัน และอย่าให้การละหมาดของฉันเป็นละหมาดที่ทำให้ฉันต้องเผลอเรอ ต้องหลงลืม และโปรดให้การละหมาดในวันนี้ของฉันเนี่ย เป็นการกระทำเพื่อความพึงพอพระทัย และสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอิบนุกอยยิม ท่านได้กล่าวว่า ผู้ที่ท่านคำว่าในความหมายดังกล่าวนี้เนี่ยก็คือผู้ที่มีความตั้งใจ มีความต้องการที่จะปฏิบัติละหมาด ด้วยความ บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหม่อลอยไม่ละเลย และมีความหวังในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้ ชีวิตของเราที่เหลืออยู่ เราจะต้อง นำทำอย่างไรกับเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ให้เราได้เก็บเกี่ยวเสบียง เพื่อไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะในวันที่เราจะต้องไปพบกับพระองค์นั้น ไม่ ลูกหลานของเราทรัพย์สินของเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะอำนวยช่วยเหลือเราได้ นอกจากอามัน อีมานความดีงามของเราเท่านั้นที่จะไปพบกับอัลลอฮ์เยามาลายังฟะอุมาลุนวะลาบะนูน อิลลามันอัตัลลอฮะบิกัลบินซะลีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม